ครับตอนนี้ครับอยู่พื้นที่บางแก้วครับ มาแจก สติกเกอร์ครับจากซิกซองเล่ที่ได้โค้มาครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์ครับ ไปแล้ว
Oh no!
เอาสติ๊กเกอร์มา
โอ้ เล่นมากันเต็มเม็ดพุ่มต้องเต็มเม็ดเลย
ครับวันนี้ครับมาเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ FC ครับ แจกสติกเกอร์ครับตามกับก็
โจ้โจ้ สั่งถึงสองเลยไป
ไปแล้ว
เอาสติ๊กเกอร์มา
โอ้ เล่นมากันเต็มเม็ดพุ่มต้องเต็มเม็ดเลย
ปลื้อละละล่วง ล่วงตักไปก็สติกเกอร์ไหมอ่ะ
ไอ้ยา
นี่บอกว่าไม้บาปีโดยเฉพาะเลย
เร็วผันพืชทางทำไรอยู่
หนังตรงป่าโดย
ยำแบบนั้น
ดูดิ
เร็วเห็นโคดสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์
ซึ่งวันนี้มาแต่แถวนี้ซึ่งก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้ตกลงปีเซอร์ไพรส์หมดเราแล้วนะ
คือไปก็
แจกสติกเกอร์ครับ
โจ้โจ้
ตามกับก็
หนังตรงป่าโดย
ยำแบบนั้น
ดูดิ
เร็วเห็นโคดสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์
ซึ่งวันนี้มาแต่แถวนี้ซึ่งก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้
ผมมา
ตกลงปีเซอร์ไพรส์หมดเราแล้วนะ
Oh no!